ภาพบรรยากาศบุญยามเช้า พระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เป็นพระสงฆ์โครงการบวชสร้างสุข เป็นพระสงฆ์ที่บวชโดยไม่ได้จัดงานเลี้ยงรื่นเริงแต่อย่างใด และได้ความอนุเคราะห์จากพระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง เจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้เป็นพระอุปัชฌาย์และเอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกในการบวชครั้งนี้ของพระสงฆ์ทุกรูปที่เห็นอยู่ในภาพ วันนี้โยมเพนมาเดินตาม ที่ภาคไม่ค่อยสะดวกเนื่องจากเจ็บคอนะคะ วันนี้โยมเพนเดินตามพระสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะ แล้วก็เก็บภาพให้ได้มุมกล้องสวยงาม ไม่ว่าสถานการณ์ห้วงเวลาของความไม่กติของพระสงฆ์ไทยจะเกิดขึ้นณขณะนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่สำหรับชาวพุทธเกินครึ่งนะคะที่ไม่ได้หวั่นไหว เพราะเมื่อไหร่ที่เรานำคำสอนมาปฏิบัติจนเห็นความจริงบางสิ่งบางอย่างแล้ว การที่จะสั่นคลอนในพระรัตนตรัย นั่นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากนะคะที่จะสั่นคลอนเนื่องจากว่าถ้าเห็นรู้ตามความเป็นจริงตามคำสอนแล้ว เราจะแยกแยะออกนะคะว่าตรงไหนนะคะตรงไหนไม่ใช่นะคะ ตรงไหนใช่ เราจะแยกแยะออกด้วยตัวของเราเองนะคะ และหน้าที่ของการดูแลพระรัตนตรัยตามเหตุซึ่งหน้าของฆราวาสชาวพุทธนั่นคือการดูแลใส่บาตรพระสงฆ์ตามเหตุตามการนะคะ ถ้าท่านใดสะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะใส่บาตรตามกำลังของตัวเองได้ ถ้าไม่สะดวกก็หาวิธีอื่นนะคะ ที่จะดูแลพระรัตนตรัยโดยเฉพาะคำสอน